สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครอบครัวติดโควิดทั้งบ้านได้ไปโรงพยาบาลแล้วหลังอยู่บ้านจนลามทั้งหมดจากกรณีนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสสเขตสายไหมได้โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาหลังเดินทางไปเยี่ยมลูกบ้านชาวสายไหมที่ติดเชื้อโควิด1รายแต่ไม่มีโรงพยาบาลรับรักษาต้องกักตัวอยู่ในบ้านตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 19 เมษายนจนทำให้คนในครอบครัวทั้ง 6 คนติดเชื้อทั้งหมดซึ่งล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้ประสานงานผ่านนายอนุดิษฐ์นาคอนทัพส่งรถโรงพยาบาลไปรับผู้ป่วยติดโควิดที่บ้านพักย่านสายไหมที่ติดเชื้อทั้งครอบครัวรวม 6 คนท่ามกลางความดีใจของเพื่อนบ้านที่มารอส่งและให้กำลังใจเพราะต่างเป็นห่วงผู้ติดเชื้อและมีความกังวลว่าผู้ติดเชื้ออาการจะแย่ลงหากไม่ได้รับการรักษาเนื่องจากมีเด็กเล็กถึง2คนโดยนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสสเขตสายไหมได้ประสานให้รถไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณหน้าบ้านของผู้ป่วยและในหมู่บ้านของผู้ป่วยบรรยากาศบริเวณหมู่บ้านดังกล่าวเพื่อนบ้านได้แสดงความดีใจที่ได้รับความช่วยเหลือพร้อมเปิดเผยว่าที่ผ่านมาได้คอยมาดูแลหาข้าวหาน้ำช่วยประสานติดต่อโรงพยาบาลและเรียกร้องผ่านช่องทางต่างๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ